จากตอนที่แล้วหลังจากที่แซและเซนเซได้รับฟังปัญหาจากทางด้านของมิกะสำหรับสิ่งที่ทำได้นะตอนนี้ คงทำได้เพียงแค่สืบค้นข้อมูลไปก่อน โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Story สำหรับเรื่องราวของ Blue Archive Visitor From Underground ตอนที่ 25 กลางเรื่องของบทที่ 13 ช่วงห้องนอนของเซนเซ ขอขอบคุณ fan novel จาก DZB 300 หลังจากที่แซและเซนเซพูดคุยกับมิกาเสร็จแล้ว พวกเขาก็มุ่งหน้าไปที่ห้องเรียน เมื่อทั้งสองมาถึงฮิฟูมิก็ได้กล่าวทักทาย สวัสดีนะเซนเซ พอดีว่าเมื่อเช้านี้พวกคุณไปทำอะไรกันมาเหรอ ฮิฟูมิได้เป็นคนเปิดคำถาม ก่อนที่คนอื่นๆจะแสดงท่าทีสงสัยด้วยเช่นกัน ในตอนแรกพวกฉันน่ะกังวลว่าพวกคุณจะไม่ได้อยู่ที่นี่นานขนาดนั้นน่ะนะ ขอโทษนะ พอดีว่าพวกฉันมีเรื่องต้องทำน่ะ ยังไงก็กลับมาเรียนกันต่อดีกว่านะสำหรับพวกเด็กๆในช่วงเวลานี้ ถือว่าพวกเธอนั้นตกอยู่ในอันตราย ในเรื่องของการถูกเพ่งเล็งให้ไล่ออกจากโรงเรียน แต่ทว่าในขณะเดียวกันก็รู้สึกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องแผนการสมคบคิดที่วนเวียนอยู่ภายในทรินิตี้เซนเซเองก็รู้สึกกังวลเรื่องนี้เช่นกัน ด้วยบทบาทที่อยู่ในตำแหน่งของอาจารย์ ผู้ที่จำเป็นจะต้องชี้แนะให้กับเรานักเรียน ถือว่าเขาคนนี้มีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่รออยู่ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันเลยติดตามเขามายังไงล่ะ ถือว่ามาในฐานะผู้ช่วยที่จะคอยสนับสนุนเพื่อป้องกันไม่ให้พวกฮิฟูมิและคนอื่นๆจะต้องออกจากโรงเรียนนี้ไป ก็เลยทำให้เซนเซในช่วงนี้ค่อนข้างจะหาความรู้ต่างๆ มาสอนให้เด็กๆอยู่เสมอสำหรับฉันเองก็รู้สึกว่าเขานั้นพยายามอธิบายสิ่งต่างๆ ออกมาดีได้อย่างน่าประหลาดใจเลยล่ะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นฝืนความรู้สึกของตัวเองในช่วงที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่หรือเปล่านะ น่าเป็นเส้นที่ดีเลยนี่ ใช่เลยล่ะ คราวนี้เนี่ยเป็นเส้นที่ดีจริงๆ เดี๋ยวซีอาซึสะแบบนั้นทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังมากเลยนะ ในขณะที่พวกเด็กๆกำลังพูดคุยอย่างสนุกสนานในคลาสเรียน บางทีด้วยเหตุผลนี้ ผลลัพธ์ของเด็กสาวทั้งสามยกเว้นตัวของฮานาโกะถือว่ามีความรู้และเก่งในเรื่องวิชาต่างๆมากขึ้น แต่แน่นอนว่าเมื่อดูผลสอบจำลองครั้งที่ 2 แล้ว คะแนนของอาซึสะมานั้นใกล้จะถึงเป้าหมายที่ 60 คะแนน ส่วนคะแนนของโคฮารุก็ถือว่าเพียงพอที่จะให้เธอนั้นผ่านพ้นมาได้ แต่มันก็คงต้องตอบถูกอีกสัก 2-3 ข้อแหละนะ ตราบใดที่พวกเราสามารถแก้ปัญหาของฮานาโกะได้ ทุกคนในห้องนี้ก็จะสามารถสอบผ่านครั้งที่ 2 ลงได้ และกลับไปใช้ชีวิตนักเรียนได้ตามปกติ และแล้วคาบเรียนก็ตัดเข้าสู่ช่วงพักเที่ยง ในรอบนี้แซนั้นได้ขนฮอทดอกมาแจกจ่ายให้กับพวกนักเรียนด้วยเช่นกันน่ะนี่มันอร่อยชะมัดญาติทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนี้เนี่ย โคฮารุได้พูดขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ปลื้มปิติ <laughs> ขอโทษนะโคฮารุน่าเสียดายที่มันเป็นความลับทางการค้าน่ะ เอ๋จากนั้นแซนก็ทำการปิ้งฮอทดอกด้วยแกสเตอร์บัสเตอร์ก่อนที่จะเสิร์ฟมันให้ทุกคน แต่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเมื่อเด็กสาวที่ชื่อว่ามาลีที่อยู่ชมรมซิสเตอร์ เธอนั้นเกิดติดกับดักที่อาซึสะได้วางเอาไว้ โชคดีที่เธอนั้นไม่ได้เกิดอันตราย แต่ถ้าเป็นกับดักของคาโยโกะมีหวังมาลีโดนลักพาตัวไปอย่างแน่นอน จากนั้นมาลีกลับมาที่อาคารเสริม เพื่อที่จะขอบคุณตัวของอาซึสะเนื่องจากก่อนหน้านี้อาซึสะได้ปกป้องมาลีเอาไว้จากการถูกรังแก พร้อมกับถูกจับขังเอาไว้ภายในโกดัง แต่ด้วยการต่อสู้ของชมรมทวงความยุติธรรมรวมถึงอสึสะที่ได้ไปพบมารีเป็นคนแรก จึงสามารถช่วยมารีออกมาได้สำหรับเรื่องนี้เมื่อฉันได้ยินเป็นครั้งแรก ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แต่เธอก็เป็นคนใจดีมากเลยนะฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ฉันคาดหวังเอาไว้แหละนะแซนและอสึสะทั้งสองต่างก็ได้พูดคุยกันมากขึ้น หลังจากที่กินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้ว ก็เริ่มกลับเข้าเรียนกันต่อ แต่ก็คงเพราะอาหารกลางวันที่กินเข้าไป มันนั้นทำให้โคฮารุมีท่าทีง่วงนอนแบบสุดๆ ถ้าถามว่าฉันนั้นรู้ได้ยังไง ก็คงเพราะว่าการโต้ตอบของฉันกับโคฮารุเธอมันนั้นค่อนข้างจะเหมือนกัน ถึงว่าเธอคนนี้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ตัวเองได้เรียนต่อนะยังไงก็เถอะสำหรับเรื่องนี้ฉันเข้าใจดี พวกคนขี้เกียจอะไม่สามารถทนเรียนหนังสือได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำหรอกนะ สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือภาวนาให้เวลานั้นผ่านไปเร็วๆ เหมือนกับว่าฉันกำลังดำดิ่งลงบางสิ่งบางอย่าง และคราวนี้ไม่มีข้อยกเว้นอะไร ยืนยันได้ว่าแสนนั้นสลบไปเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นพี่แก่ก็ลืมตาขึ้นมา ก่อนที่จะหันไปนอกหน้าต่างนะนี่มันพระอาทิตย์ตกดินแล้วนี่หว่าแย่ละสิ ฉันต้องรีบไปแล้วสินะ แสนนั้นได้ตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเอง ภายในชมรมห้องเรียนเสริม โดยในวันปกติแซนและเซนเซจำเป็นจะต้องมาค้างคืนอยู่ที่ชมรม โดยทุกคนก็จะมีห้องแยกจากกัน ถือว่าในตอนนั้นฉันแค่อยากจะงีบหลับนิดหน่อย แต่สุดท้ายฉันก็ไม่คาดคิดว่าจะเผลอหลับไปได้นานขนาดนี้แหละนะ จากนั้นแซนก็รีบมุ่งหน้าไปที่ห้องของเซนเซเพื่อที่จะทำการขอโทษ แต่ทว่าในคืนนั้นเขากลับได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากห้องของเซนเซเดี๋ยวก่อนสิฮิฟุมิ เสียงของเซนเซมันนั้นได้ดังออกมานะนี่ฉันได้ยินเสียงตะกุตะกักมาจากในห้องนั่นเหรอแถมฮิฟุมิก็พูดคำว่าเซนเซออกมาเช่นกันมามีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอดูจากสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้แสนนั้นตาตื่นกันเลยทีเดียวนะนี่เซนเซที่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยฮิฟุมิที่เธอพูดว่าช้ากว่านี้เมื่อคืนเนี่ยมันมาถึง เฮ้เฮ้ทันทีที่แซนนั้นบุกเข้ามาในห้อง สิ่งแรกที่แซนเห็นก็คือฮานาโกะในชุดว่ายน้ำเธอนั้นกำลังเดินเข้าใกล้ฮิฟุมิ โดยที่มีอาจารย์อยู่ข้างหลังของเธอด้วยเช่นกันนะนี่ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย คือว่า <laughs> ขอไปที่ขัดจังหวะไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วนะแซนนั้นตั้งท่าที่จะวิ่งออกจากห้องเปล่าซะหน่อยมันไม่ถูกต้องนะแซนยังไงก็ช่วยใจเย็นไว้ก่อนเถอะนะรวมถึงฮิฟุมิแล้วก็ฮานาโกะด้วย หลังจากนั้นเซนเซก็เริ่มคลี่คลายความเข้าใจผิดด้วยความสิ้นหวัง ช่างเป็นสีหน้าที่บอกไม่ถูกจริงๆ พอดีเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นแหละ เอาเป็นว่าทุกคนอยู่ในความสงบก่อนนะ ในขณะเดียวกันฮานาโกะนั้นก็มีท่าทีโกรธฮิฟุมินิดหน่อยก่อนที่เธอนั้นจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ พอดีฉันน่ะอยากจะพูดคุยแผนการในอนาคตสำหรับพวกเรากับเซนเซน่ะ นี่ฮานาโกะมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับเธอด้วยนะ แต่ฉันก็คิดว่ามันคงเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ที่ใส่ชุดว่ายน้ำแหละนะ เข้าใจแล้วล่ะ ฉันน่ะสงบลงแล้วล่ะนะ จริงสิคุณแซน ฉันน่ะหวังว่าจะมีเพื่อนที่ดีแบบคุณอยู่เหมือนกันนะ เอ๋ก็อยู่ตรงหน้าเธอแล้วนี่ไง ฮานาโกะได้ตอบกลับฮิฟุมิ จริงสิฮานาโกะ เราควรที่จะพูดถึงสิ่งที่พูดคุยก่อนหน้านี้ดีกว่านะ จากนั้นฮานาโกะก็เล่าถึงพฤติกรรมแปลกๆของอาซึสะ เธอนั้นมักจะแอบจากห้องนอนเพื่อที่จะไปที่ไหนสักแห่ง โดยฮานาโกะเธอนั้นก็เริ่มรับรู้ถึงการกระทำของอาซึสะ แต่มันก็อาซึสะน่ะพูดประมาณว่าดูละมั้ง แต่ความหมายเนี่ยหมายความว่ายังไงนี่สิ คำว่าดูสินะ แต่นั่นเป็นสิ่งที่อาซึสะทำทุกคืนอย่างนั้นเหรอ ฉันล่ะไม่เคยคิดว่ามันนั้นจะเกิดขึ้นทุกคืนแบบนี้ ฮานาโกะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของอาซึสะและบอกกับพวกเราว่าเราควรบังคับให้เธอนั้นเข้านอน แต่นั่นก็คือสิ่งที่เธอนั้นพูดถึงสำหรับเด็กคนนั้นเธอนั้นยังไม่โตพอที่จะทำแบบนักวิทยาศาสตร์อย่างฉันล่ะนะ มันไม่โอเคเลยที่จะนอนไม่หลับนะ แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร ฉันก็อยากช่วยยุติความวิตกกังวลของเธอเหมือนกันแหละนะ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป เธอคนนั้นคงได้พังเข้าสักวันแน่ๆแหละนะ ยังไงก็เซนเซคุณแซนแล้วก็ฮิฟูมิด้วย ฉันต้องการทำแบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้นอนหลับฝันดีแหละนะ เป็นเรื่องจริงที่การสอบนั้นมีความสำคัญ แต่แค่สอบไม่ผ่าน มันนั้นไม่สามารถเทียบเท่ากับสุขภาพร่างกายได้หรอกนะ จะดีกว่าแค่ไหน ถ้าหากเธอสามารถก้าวข้ามความล้มเหลวต่างๆไปได้ เอ๊ะนั่นคุณกำลังหมายความว่ายังไงน่ะ แสนนั้นอดไม่ได้ที่จะพึมพำบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับฮานาโกะ ไม่สิทุกคนยกเว้นฉันที่ได้ยิน ตอนนี้ฉันคิดดูแล้วจากพวกเราทั้ง4คนนั้น ฮานาโกะเป็นคนเดียวที่ไม่รู้เกี่ยวกับเบื้องหลังชมรมเรียนเสริม ถ้างั้นก็แสดงว่านี่อาจารย์ฮิฟูมิ ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ เราต้องคุยกันตอนนี้เลย แสนนั้นได้มองไปที่อาจารย์พร้อมกับพยักหน้าให้กัน เดี๋ยวฉันจะอธิบายสถานการณ์ให้ฮานาโกะฟังเองนะ ถ้าหากสอบไม่ผ่านรอบที่2พวกเธอจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนน่ะ ด้วยคำพูดนี้ทำให้ฮานาโกะพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง นั่นน่ะคือเรื่องจริงแหละนะ ในตอนแรกฉันก็ปฏิเสธที่จะเข้าใจมันเหมือนกัน เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าหากพวกเขาสอบตกเมื่อไหร่ พวกเขาจะต้องถูกไล่ออกสินะ ตอนนี้ฉันคิดดูแล้วฮานาโกะจังเองก็น่าจะได้เกรดที่ดีจริงๆนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ตอนที่เธออยู่ปีแรกน่ะ ฉันได้เห็นคะแนนของเธออยู่บ้างนะจำได้ว่ามันเป็นคะแนนเต็มเลยนี่ รวมถึงตอนปี3นี้ก็ด้วยนี่ ด้วยเรื่องราวนี้ที่ได้ยินมาจากตัวของฮิฟุมิ เธอนั้นถามเราว่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของฮานาโกะอีกหรือเปล่า เนื่องจากก็มีบางเรื่องที่ถูกเก็บเอาไว้แหละนะ ฮิฟุมิได้มองมาที่แสน ขอโทษด้วยนะ พอดีก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ คิดเลยว่าถ้าหากทุกคนสอบตกขึ้นมาจะต้องถูกไล่ออกแน่ๆ แค่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับการให้อภัยด้วยแหละนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนแหละนะ ยังไงก็ฉันขอโทษด้วยนะสำหรับสิ่งฉันทำกับคุณแซนไปนะฮานาโกะได้ขอโทษตัวของฉัน ฉันล่ะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่จงใจให้คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ไปละมั้ง แม้ว่าจะมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้น แต่ฉันก็ดีใจและเข้าใจตัวของเธอ นอกจากนี้ฉันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังเอาไว้ และฉันไม่สามารถแม้แต่จะบอกกับทุกคนได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละนะ อย่างที่ฮิฟูมิพูดน่ะ คะแนนของฉันน่ะเกิดจากการตั้งใจเลยล่ะ เอ๋แต่ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ ฮิฟูมิได้ตอบกับฮานาโกะขอโทษนะ ฉันน่ะไม่สามารถพูดออกไปได้หรอกนะ นั่นคงจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอมากๆ แต่ฉันก็ไม่อยากให้ใครได้รับอันตรายนะฉันคิดว่าเธอคงจะไม่บอกอะไรมากนักหรอกนะ แต่ฮานาโกะก็สัญญาว่าจะบอกความจริงหลังจากการสอบนี้ผ่านไป ฉันเริ่มคิดถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชมรมชั้นเรียนเสริมแล้วนี่สิ รู้สึกว่าที่นี่จะมีฮานาโกะเป็นศูนย์กลาง รวมถึงเหตุผลที่อาซึสะไปที่ไหนสักแห่งทุกคืนแบบนี้ เพื่อเหตุผลนอกจากการสอบ และสาเหตุที่สร้างชมรมนี้ขึ้นมา มันนั้นเกี่ยวข้องกับการตามหาคนทรยศสำหรับอาซึสะนั้นถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัย เมื่อพิจารณาจากเอกสารต่างๆ แล้วฮานาโกะเองก็ไม่น่าแปลกใจ เธอนั้นคือคนที่สมัครใจ เมื่อพิจารณาจากความผิดปกติในอดีตของเธอแล้ว โคฮารุเธอนั้นค่อนข้างไม่มีเหตุผลเล็กน้อย แต่เธอเองก็เป็นตัวประกันของคณะกรรมการทวงคืนความยุติธรรมแหละนะ ส่วนฮิฟูมิเองก็ เมื่อคิดดูแล้วเนี่ยทำไมฮิฟูมิจังถึงต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยล่ะ เธอน่าจะสนิทกับนางยิสะไม่ใช่เหรอสำหรับฉันแล้วน่ะ ไม่ว่าจะมองยังไงก็ตาม การเอาแต่หมกตัวอยู่ในตลาดมืดน่ะคงจะเป็นเหตุผลที่เดี๋ยวก่อนสิคุณแซนบางครั้งก็มีข้อเท็จจริงที่ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นะ <laughs> อย่างที่คาดคิดเอาไว้ อย่างไรก็ตาม คดีของอาซึสะมันนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ ส่วนเรื่องของฮานาโกะมันนั้นก็ถือว่าได้รับการคลี่คลาย ถือว่าสิ้นสุดการประชุมลับตอนดึก โอเค ดูเหมือนว่ามันก็ดึกมากแล้วแหละนะ ไปนอนกันได้แล้วละ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวฉันกลับห้องก่อนนะ ฮะฮิฟูมิ คุณแซนแล้วก็คุณด้วยงั้นเหรอ เอ๋โคฮารุนี่เธอยังไม่นอนอีกเหรอนะทั้งสี่คนนี่สารเลวโรคจิตจะต้องถูกจับประหารและแล้วค่ำคืนอันวุ่นวายก็ได้ผ่านพ้นไปณเช้าวันใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียนแสนั้นลงมืออย่างเต็มที่ในการเก็บกวาดเสื้อผ้าของนักเรียนทุกคน เรียกได้ว่าฝนตกหนักแต่เช้าทำเอาไม่มีแสงแดดในการตากผ้าเลย จนเมื่อฉันตระหนักได้ว่ามันสายเกินไปแล้วเสื้อผ้าโดนโคลนซัดหมดแล้วแล้วนะเรียกได้ว่าผ้าขาวๆที่เพิ่งซักมาดูเหมือนว่าต้องซักใหม่จริงๆนั่นแหละ ขอโทษนะคุณแซนที่ต้องรบกวนอ่ะ ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกนะฮานาโกะยังไงก็รีบๆเคลียร์แล้วทำให้มันปลอดภัยดีกว่านะ จากนั้นแซนก็เริ่มเคลื่อนย้ายเสื้อผ้าต่างๆ ไปเก็บเอาไว้ภายในอาคาร ในขณะที่แซนกำลังทำความสะอาดเสื้อผ้าอยู่ทันใดนั้นก็ได้มีฟ้าผ่าลงมา จนทำให้ไฟของอาคารเรียนถึงกับมืดสนิท แถมพวกเด็กๆต่างก็ตื่นกลัวกับเสียงที่เกิดขึ้น ถือว่าโชคดีที่ทุกคนมีสมาร์ทโฟน เลยพอที่จะฝ่าความมืดไปได้แหละนะ และอาจจะรู้สึกPTSD ตอนสู้กับกลุ่ม mage นิดหน่อยด้วยสิ ในขณะที่นักเรียนใช้สมาร์ทโฟนส่งทาง ทางด้านของแซนเขานั้นก็ใช้ดวงตาของตัวเองส่องสว่างไปทั่วเส้นทาง เรียกว่าใช้วิธีเดียวกับตอนที่โมโมอิขอมาเหรอนะ เอ๊ะนั่นน่ะเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะ สำหรับดวงตาเวทนี่จริง ๆ มันก็ไม่ควรเปิดใช้งานมั่วซั่วแล้วนะ ในเมื่อสถานการณ์มันช่วยไม่ได้ เพราะทั้งเสื้อผ้าเปียกไม่มีไฟใช้ แถมจากเรื่องประชุมลับเมื่อคืนเนี่ย อ๋อเรื่องนั้นสินะ ปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำกันยังไงล่ะ และแล้วพวกนักเรียนก็เตรียมตัวจัดปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นล่ะนะ รู้สึกว่าพลังยังไม่กลับมา แถมฮิฟูมิและคนอื่นๆต่างก็สวมชุดว่ายน้ำตามคำแนะนำของฮานาโกะเรียกได้ว่าสาวๆต่างก็สนุกสนาน โดยที่มีแสงไฟสีฟ้าส่องสว่างจากดวงตาของแสน ก็นะ รู้สึกว่ามันช่วยไม่ได้ดีนะ ในเมื่อไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็เลยจัดปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำขึ้นมาซะเลย เข้าใจแล้ว ดูท่าฉันเองก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมสักเท่าไหร่แหละนะ แต่เดี๋ยวสิ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีเรื่องอื่นเกิดขึ้นนะ ถึงแม้ว่ากิจกรรมจะเป็นการสนทนาของเราสาวๆวัยรุ่น แต่พอคิดดีๆแล้วมันและนี่ก็คือสิ่งที่ฉันได้ยินมาจากพี่สาวน้องสาว เห็นได้ชัดว่าในพื้นที่ไร้กฎหมายของคิวเวอร์ทอสน่ะ มีกลุ่มอาชญากรสวมหน้ากากและก็ชุดว่ายน้ำอยู่ด้วยนะ เอ๋นั่นมันคนที่ใส่ไม่ดีไม่ใช่เหรอหน้ากากและก็ชุดว่ายน้ำนั่นน่ะ ฮิฟุมิและโคฮารุต่างก็พูดคุยกันสนุกสนาน เอ๋หรือว่าเธอจะชอบอะไรแบบนั้นน่ะ ก็แค่ข่าวลือน่ะ เอ๋สิ่งที่พวกสาวๆพูดคุยกันมาเนี่ยคล้ายคลึงกับเรื่องที่โนโนมิเล่าให้ฟังหรือเปล่านะ ถึงแม้ว่าฉันจะมีประสบการณ์บุกปล้นธนาคารอยู่นิดหน่อย แต่ความสนใจของฉันณตอนนี้ก็ถูกดึงดูดด้วยเรื่องของอาซึสะในขณะที่แผนการเหล่านั้นดำเนินไปทุกๆคืน ฉันคิดว่าอาซึสะจังควรจะนอนหลับให้เหมาะสมมากกว่านี้นะ ใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วฉันก็มีเรื่องสงสัยมาอยู่ระยะหนึ่งแล้วล่ะนะ จริงเหรออาซึสะที่เธอน่ะคือคนคนนั้นน่ะ หรือว่าเป็นคนเฝ้าดูน่ะ เป็นผู้เฝ้าดูอะไรแบบนั้นหรือเปล่า โคฮารุได้ตอบคำถามนี้ ถ้าฉันเดาว่ามันเป็นเรื่องจริง ฉันอาจจะไม่ได้บอกเธอเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮิฟูมิและฮานาโกะ เธอนั้นค้นพบแผนการสมรู้ร่วมคิดที่อยู่รอบๆพื้นที่ของโรงเรียนทรินิตี้ และอาซึสะก็ได้รับการลงทะเบียนโดยมิกะผู้ที่มาจากโรงเรียนอาเรียส กล่าวได้ว่าเธอคนนั้นอาจจะเป็นเด็กสาวที่บริสุทธิ์คนเดียวจากทั้ง 4 คน หรือว่าจริงๆ แล้วการที่เธอคอยเฝ้าระวังนั้นอาจจะเป็นข้อแก้ตัว ดูจากกับดักและสิ่งของต่างๆ แล้วล่ะนะ ถ้าหากเราไม่รู้จักบุคลิกของอาซึสะเราอาจจะคิดว่าเป็นข้อแก้ตัวที่งี่เง่า แต่สำหรับพวกเราที่รู้จักบุคลิกออกแนวทหารของเธอแล้ว เธอนั้นก็พร้อมเสมอที่จะตอบสนองต่อการต่อสู้ทุกเวลา หรือให้พูดง่ายๆกว่านี้ก็คือ จากเหตุการณ์ที่ทำให้มาลีเกิดเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องก่อนหน้านี้ การบุกโกดังของพวกอันธพาลที่มีอาศึกษาบุกเข้าไปด้วย มันคงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะ ไม่กี่นาทีต่อมาไฟฟ้านั้นก็กลับมาใช้ได้อีกครั้ง และปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำที่กำลังจัดเตรียมกันอยู่ มันนั้นก็เริ่มขึ้นจริงๆ ในที่สุดฉันก็สามารถใช้เครื่องซักผ้าได้แล้ว ยังไงก็ขอตัวไปซักผ้าก่อนนะ ในขณะที่แสนกำลังออกไปซักผ้า เขานั้นก็นึกถึงคำพูดของอาซึสะขึ้นมา สักวันฉันอาจจะทรยศทุกคน ทั้งความไว้วางใจและหัวใจของทุกคนน่ะ ฉันไม่สามารถสลัดคำพูดของอาซุสะออกจากหัวไปได้เลย ชักรู้สึกกังวลขึ้นมาแล้วสิ ช่วงที่ค่ำคืนท้องฟ้านั้นเงียบสงบ เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาใหญ่ใด ๆ หลังจากเกิดไฟดับเมื่อเช้า พวกเรานั้นก็มีโอกาสทบทวนเกี่ยวกับเรื่องเรียนเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่พักผ่อน ทุกคนนั้นต่างก็ใช้เวลาอิสระโดยการอยู่ในห้องนอนรวม ส่วนทางด้านของแซน เขานั้นก็ชื่นชมตุ๊กตาต่างๆ ฝึกปืนพกและการตอบสนองจากคำพูดของผู้คนให้ไวขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่แซนกำลังดื่มซอสมะเขือเทศและกำลังเตรียมตัวในวันพรุ่งนี้ เขานั้นก็ได้ยินเสียงของเด็กสาวพูดขึ้นมาอีกครั้ง มาไม่หรอกนะฉันน่ะจะไม่ยอมให้เธอจบในวันแบบนี้แน่ๆ ใช่แล้วฮานาโกะ ฉันละกังวลว่าเธออาจจะวางแผนปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ความคิดของเธอเนี่ยคือการแอบออกจากพื้นที่เรียนเสริมหรอมั้ง จริงสิเซนเซคุณน่ะรู้สึกยังไงนะกับการที่ได้มาเป็นอาจารย์น่ะสำหรับฉันน่ะมันคือความคิดดีๆนะมันอาจจะน่าเบื่อมากเลยล่ะแค่ต้องมานั่งเรียนตลอดเวลาน่ะไม่ว่าฉันจะพยายามขอบางอย่างจากเซนเซแต่เขาก็ยังคงรักษากฎเกณฑ์และคำสัญญาได้ดีอยู่เสมอ แต่คำสัญญาของฉันและทอเดียวเนี่ยอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะหลังจากที่ดื่มซอสมะเขือเทศจนหมดเขานั้นก็ teleport ไปที่ถังขยะก่อนที่จะทิ้งมันลงไปจากนั้นแสนก็รีบออกจากห้องนอนไปเตรียมตัวกับพวกฮิฟุมิและคนอื่นๆในเมื่ออาซึสะมักจะออกไปข้างนอกถ้างั้นพวกเราก็ออกไปพร้อมกับพวกเธอเลยดีกว่าแน่นอนว่าในงานนี้มีเซนเซตามไปด้วยคุณเองก็มาด้วยเหรอจะว่าไปแล้วคุณคิดยังไงบ้างล่ะหรืออาจจะไม่สนุกกับเหตุการณ์ไร้ศีลธรรมเมื่อเช้านี้เนี่ยอาซึสะได้ถามความรู้สึกของแซนแถมในขณะเดียวกันก็มีเซนเซยืนอยู่ด้วยแต่ก็นะส่วนหนึ่งคุณนะก็ทำเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนใช่ไหมล่ะ สิ่งที่ฉันพูดไม่ผิดหรอกนะแต่ฉันไม่รู้จะพูดยังไงมากกว่าอาซึสะเธอนั้นได้ชี้ไปยังบ้านเมืองของทรินิตี้แม้ว่าจะเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแต่ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ยังคงเปิดไฟอยู่ ตามปกติแล้วนะมันดูเป็นภาพที่เหมือนกับคำว่าราชวงศ์และความหรูหราที่รวมเป็นหนึ่งเดียวในรูปแบบของอาคารจริงสิยังมีร้านขนมเปิดอยู่ด้วยนะในขณะที่แสนกำลังเดินเล่นไปรอบเมืองพร้อมกับตู้ของอาซึสะเธอนั้นก็เห็นร้านขนมแห่งหนึ่งร้านนี้น่ะมีพาเฟ่รุ่น limited ที่อร่อยมากอยู่นะ ฉันเองก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการกินของหวานนะไม่ใช่แค่พาเฟ่หรอกนะยังไงก็ต้องขอบคุณเงินมากมายที่ได้รับจากร้านค้าที่ไปเปิดในเมืองแหละนะดังนั้นแล้วทำไมเราไม่ลองทำอะไรสนุกๆกันให้เต็มที่ล่ะจากนั้นทุกคนที่ออกมาเที่ยวกลางคืนก็เดินไปที่ร้านของหวานก่อนที่แสนจะถามพนักงานว่า พอมีพาเฟ่รุ่น limited หรือเปล่านะอ๋อขออภัยนะลูกค้าพอดีมีลูกค้าท่านอื่นสั่งพาเฟ่รุ่น limited ไปหมดแล้วล่ะนะเอ๊ะรู้สึกว่าการเตรียมพร้อมของฉันจะพังทลายไปไม่เหลือซากแล้วนะแสนนั้นพยายามที่จะไม่ตำหนิคนที่ซื้อพาเฟ่ไปแต่เมื่อฉันมองไปรอบๆร้านทางด้านของเซนเซเขานั้นก็เห็นคนที่คุ้นเคย นั่นฮาซึมิหรือเปล่านะเอ๊ะนั่นเซนเซนี่เด็กสาวร่างใหญ่ในชุดสีดำเธอนั้นมาพร้อมกับปีกคู่ขนาดใหญ่ทันทีที่ฮาซึมิยืนยันว่านั่นคือเซนเซเธอนั้นก็มีท่าทีลุกลี้ลุกลนนิดหน่อยนี่ทุกคนเธอคนนี้มีชื่อว่าฮาซึมินะเป็นรุ่นพี่ของโคฮารุจังเขาน่ะและรุ่นพี่ฮาซึมิอย่างนั้นเหรอเอ๋โคฮารุเธอน่ะกำลังตั้งใจเรียนอย่างหนักอยู่หรือเปล่านะ คือว่าอ๋อในช่วงนี้น่ะคะแนนของโคฮารุน่ะพัฒนาขึ้นมากเลยนะเซนเซได้ตอบฮาซึมิไป คะแนนสอบของเธอคนนี้น่ะเพิ่มขึ้นทุกครั้งในช่วง test การสอบอยู่ตลอดเลยนะเป็นเด็กที่ดีมากเลยล่ะโคฮารุน่ะใช่แล้วล่ะถูกต้องเลยโคฮารุจังน่ะถ้าทำแบบนี้ต่อไปล่ะก็จะต้องผ่านการสอบอย่างแน่นอนด้วยคำพูดเสริมของเพื่อนร่วมห้องมันนั้นทำให้โคฮารุรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นแอบฝ่าฝืนกฎอยู่นิดหน่อยแล้วนะแถมเธอนั้นก็ออกจะประมาทในขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับรุ่นพี่ที่เธอนั้นเคารพเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามเมื่อฮาซุมิเธอนั้นได้ทราบข่าวเธอนั้นก็ชื่นชมความพยายามของโคฮารุเป็นอย่างมากความกังวลเกี่ยวกับรุ่นน้องคนนี้มานั้นค่อยๆหายไปก่อนที่พวกเราจะนั่งโต๊ะเดียวกันพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเล่าวต่างๆหลังจากนั้นไม่นานก็มีใครบางคนได้ทำการติดต่อรุ่นพี่ฮาซุมิเกี่ยวกับเหตุการณ์ด่วนที่เกิดขึ้นเอ๊ะติดต่อฉันในช่วงเวลาแบบนี้น่ะเหรอ ช่างเป็นช่วงเวลาอันสงบสุขที่อยู่ได้ไม่นานจริงๆสถานการณ์นั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่ฮาซึมินั้นรับสายรู้สึกว่าจะเป็นเสียงของรุ่นน้องอีกคนหนึ่งเธอคนนั้นมีชื่อว่าอิจิกะเธอนั้นได้รายงานว่าณตอนนี้มีนักเรียนของเกเฮนากำลังออกอาละวาดในเขตพื้นที่ของทรินิตี้ดูเหมือนว่าตัวตนที่แท้จริงของกลุ่มที่สร้างความวุ่นวายเนี่ยคือกลุ่มชมรมชิมอาหารของเกเฮนาเหรอนะเอ๋เดี๋ยวก่อนนะนี่เธอพูดว่ากลุ่มชมรมชิมอาหารอย่างนั้นเหรอเมื่อแซนและเซนเซได้ยินชื่อชมรมจากคำพูดของฮาซึมิแซนนั้นก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ในทันทีเอ๋นี่แซนนายรู้จักชมรมชิมอาหารด้วยเหรอ ฉันไม่รู้อะไรหรอกนะแต่เธอคนนั้นเป็นขาประจำร้านฉันไม่ใช่เหรอเรียกได้ว่าถ้าใครที่ฟังนิยายตอนที่ผ่านมาก็อาจจะจำได้ว่าตอนที่แซนนั้นเปิดร้านฮอทดอกมานั้นจะมีการกล่าวถึงชมรมชิมอาหารอยู่นิดหน่อยเรียกได้ว่าในรอบนี้ท่านประธานฮารุนะได้ออกมาสร้างความวุ่นวายในพื้นที่นอกเกเฮนาซะแล้วถึงแม้ว่าตามปกติเธอนั้นจะออกไปชิมอาหารไปทั่วเมืองของคิวทอสก็ตามฉันแน่ใจว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะเพราะทุกครั้งที่ฉันเสนอฮอทดอกให้กับพวกเขาน่ะปกติชมรมนี้มักจะแสดงคำพูดขอบคุณและไม่ค่อยมีท่าทีเป็นอันตรายเท่าไหร่ละนะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นชมรมที่สุภาพมากที่สุดก็ว่าได้ไม่มีทางที่หญิงสาวที่สุภาพแบบนั้นจะทำเรื่องแบบนั้นเอ๋ทูน่าอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยในขณะที่แซนกำลังคิดเข้าข้างฮารุนะว่าเธอนั้นเป็นคนดีจะตายแต่ทว่าจากเรื่องราวที่ฮาซึมิเล่าให้พวกเราฟังมันนั้นก็ทำให้พวกเราทุกคนต้องรีบออกจากร้านคาเฟ่และมุ่งหน้าไปยังสถานที่เกิดเหตุนะนี่เธอจริงๆเหรอฮารุนะเอ๋นั่นคุณแซนไม่ใช่เหรอพวกเราน่ะติดหนี้บุญคุณเกี่ยวกับอาหารของคุณมาโดยตลอดเลยนะฉันก็ไม่คาดคิดเหมือนกันละนะฮารุนะในขณะที่แซนได้สบตากับฮารุนะนับเป็นครั้งแรกที่เขานั้นได้รับรู้ไม่ว่าจะเกเฮนาหรือทรินิตี้ต่างก็เต็มเปี่ยมไปด้วยตัวอันตรายส่วนสาเหตุนั่นก็เพราะว่าในช่วงที่พี่แก่ไปเยี่ยมเกเฮนาเขานั้นยังไม่เจอเรื่องความวุ่นวายอะไรจนเมื่อพี่แก่มาเห็นการกระทำของฮารุนะมันก็ทำให้แซนรับรู้ถึงสัจธรรมแถมณตอนนี้แซนนั้นก็เริ่มรู้สึกกลัวสายตาของชมรมทวงคืนความยุติธรรมซะแล้วสินะนี่ฉันได้ยินว่าเธอน่ะโจมตีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอย่างนั้นเหรอนี่เธอต้องการอะไรกันแน่น่ะอ๋อของมันแน่อยู่แล้วล่ะก็เพื่อจะเพลิดเพลินกับทูน่าทองคำยังไงล่ะฮารุนะได้ชี้ไปยังทูน่าที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเธอน่ะนั่นมันรูปภาพไม่ใช่เหรอขอโทษนะที่เธอขโมยรูปภาพพวกนั้นไปขายเหรอหรืออาจจะเพื่อจุดประสงค์อื่นนะนี่ฉันน่ะเคยทำธุรกิจกับคนอันตรายแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยดีที่แซนไม่รู้เบื้องหลังของฮารุนะว่าเธอนั้นชอบลักพาตัวฟุกะจากชมรมทำอาหารอยู่ตลอดเอาล่ะฉันได้ยินคำสั่งมาว่าให้จับกุมพวกเราสินะอย่างไรก็ช่วยจับกุมพวกเราอย่างใจเย็นด้วยล่ะเป็นไปไม่ได้หรอกนะพวกเรามาที่นี่เนี่ยเพื่อกินเจ้าสิ่งนี้ยังไงล่ะอย่าบอกนะว่านี่พวกเธอตั้งใจจะกินรูปภาพนั่นนะแต่ในเมื่อคุณแซนอยู่ที่นี่ด้วยฉันอาจจะพิจารณาเกี่ยวกับฮอทดอกของคุณก็ได้แหละนะคิดยังไงบ้างล่ะอาคาริอิซึมิฉันเห็นด้วยนะใช่ฉันเห็นด้วยไม่นึกเลยว่าพวกพ้องชมรมชิมอาหารพวกเธอนั้นจะเห็นด้วยกันขนาดนี้แถมดูเหมือนว่าฉันจะเผลอแนะนำสิ่งที่ไม่อนุญาตไปแล้วสินะถ้าอย่างนั้นคุณแซนช่วยเสริมฮอทดอกรสเลิศให้กับพวกเราหน่อยได้หรือเปล่านะแน่นอนว่าพวกเรานั้นจะจ่ายให้เป็นอย่างดี ดูเหมือนว่าเพื่อที่จะหยุดความวุ่นวายและเอาผลงานศิลปะกลับมาแซนนั้นต้องเป็นคนลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วสินะเดี๋ยวก่อนสิที่นี่นะคือทรินิตี้ส่วนร้านของคุณแซนอยู่อาบิดอสเลยนะ สำหรับเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะฮิฟุมิ จริงอยู่ที่นั่นน่ะคือคำขอที่เห็นแก่ตัว แต่ถ้าทำเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้แล้วล่ะก็ มันก็คุ้มค่าที่จะจ่าย เพราะฉะนั้นแล้วด้วย teleport นี้น่ะเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ผู้ที่อยู่ตรงนี้น่ะโปรดอย่าได้ทำอะไรแปลกๆ จนกว่าชายคนนั้นจะมาด้วยล่ะ จากนั้นแซนก็ได้ teleport ไปที่ร้านพร้อมกับทำการย่างฮอทดอกจำนวนมากเรียกได้ว่าค่ำคืนนี้ทุกคนกำลังหิวอยู่ เอาละถึงเวลาแล้วละเมื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าอาหารนั้นพอสำหรับจำนวนคน แซนนั้นก็ได้ teleport กลับไปที่นั่นอีกครั้ง เอาล่ะสาวๆถึงเวลากินอาหารแล้วล่ะนะ เรียกได้ว่านอกจากฮอทดอกต่างๆ ในรอบนี้มันนั้นมาพร้อมกับแซนด์วิชควบคู่กับซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดต่างๆ ทีนี้ก็คงจะพอใจแล้วสินะฮารุนะ ช่างเป็นอะไรที่น่าพึงพอใจจริงๆ จากนั้นฮารุนะก็ได้จ่ายค่าตอบแทนสำหรับฮอทดอกจำนวนมากเหล่านี้ เรียกได้ว่ากินกี่ครั้งก็อร่อย เราผู้พ้องของแสและกลุ่มคนจากชมรมทวงคืนความยุติธรรม ต่างก็ได้รับฮอทดอกกินกันอย่างอร่อยอร่อย จากนั้นฮารุนะก็ทำตามคำสัญญา เอาล่ะ ตามที่คุยกันเอาไว้ เชิญจากพวกเราอย่างเงียบๆได้เลยอย่างไรก็ตามนะ เธอน่ะเป็นนักเรียนของเกเฮนาแต่ตอนนี้พวกเราอยู่ในเขตพื้นที่ของทรินิตี้ ฉันคิดว่าคงต้องส่งตัวพวกเธอไปให้กับคณะกรรมการวินัยของเกเฮนาล่ะนะ และแล้วความวุ่นวายต่อจากนี้เซนเซก็เป็นคนเคลียร์ปัญหาให้ ในขณะที่แซนกำลังจะเตรียมตัวกลับไปที่ร้านฮอทดอก เขานั้นก็มีโอกาสพูดคุยกับฮาสุมิ เพื่อช่วยตัดสินใจว่าจะส่งตัวฮารุนะให้กับคณะกรรมการวินัย บวกกับว่าเพื่อที่จะไม่ให้การกระทำของฮารุนะส่งผลต่อสนธิสัญญาอีเดน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือก็คือเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองแหละนะ ดังนั้นแล้วฝ่ายกลางอย่างเซนเซผู้มาจากชาลีรวมถึงตัวของแซนเลยต้องมารับหน้าที่นี้และช่วยลดความกังวลของการเมืองให้ลดลงไปด้วย เมื่อความวุ่นวายต่างๆนั้นจบลงรถพยาบาลจากฝ่ายเกเฮนาก็ได้มาถึง ส่วนหนึ่งก็เพื่อมารับตัวของพวกฮารุนะ ก่อนที่เด็กสาวภายในรถจะเดินลงมาพร้อมกับถามว่าขอโทษนะมีศพอยู่ที่นี่หรือเปล่านะเอ๊ะศพอย่างนั้นเหรอพอดีว่าเด็กสาวพยาบาลของฝ่ายเกเฮนาพอดีว่าเธอชอบเรียกผู้บาดเจ็บว่าศพเหรอนะยังไงก็ตามแต่พวกคุณน่ะคงจะไม่คิดว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของชมรมทวงความยุติธรรมหรอกนะ เด็กสาวฝ่ายพยาบาลได้พูดขึ้นมา จากนั้นไม่นานเด็กสาวที่คุ้นเคยก็ได้ปรากฏตัว เอ๋นั่นฮีนะไม่ใช่เหรอ ท่านประธานฮีนะ เธอนั้นได้ติดรถมาด้วย เพื่อที่มาคุมตัวพวกฮารุนะกลับไป เอาละถ้าอย่างนั้นฉันคิดว่านายควรจะกลับไปที่ร้านและทำความสะอาดมันสักหน่อยนะ แถมตอนนี้เองก็ใกล้ถึงเวลานอนแล้วด้วยสิ ถึงแม้ว่าพวกเด็กๆจะไม่ทำตามฉันก็เถอะนะ เข้าใจแล้วล่ะเซนเซ ยังไงก็ไว้มากินฮอทดอกของฉันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ และแล้วความวุ่นวายนั้นก็ได้จบลง ก่อนที่ทุกคนจะมุ่งหน้ากลับไปที่พัก ถือว่าในวันนี้แสนนั้นได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำเดินเที่ยวภายในเมืองทรินิตี้ หรือแม้แต่ลูกค้าขาประจำที่กลายเป็นผู้ก่อการร้าย วันนี้มันก็มีเรื่องวุ่นวายต่างๆ เกิดขึ้นเยอะเลยแหละนะ ต่อจากนี้ฉันจะต้องทำหน้าแบบไหนเวลาเจอลูกค้าล่ะเนี่ย เออเธอคิดมากไปก็ไม่ได้อะไร ทิ้งตัวลงเตียงกันเลยดีกว่า และแล้วเรื่องราวของบทที่ 13 ก็ได้จบลง ถือว่าเป็นในเรื่องชิวๆ แต่ก็ค่อยๆปูทางไปสู่เรื่องราวของสนธิสัญญาอีเดน spoil ว่าในตอนหน้าการต่อสู้นั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถได้ว่าจะกดไลค์หรือ subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน มาเป็นขาจรที่ตามหาเรื่องราวใหม่ๆกันได้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม เอาล่ะ GGWP Good Game Will Play